ขยี้อนิเมะขอเสนอ ตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคที่ห้าโรงเรียนเจียนหนันตอนที่สามสิบแปด ตอนนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ตรงที่ว่านะครับ หลังจากที่ เราบรรดาคนจากแดนทการรวมไปถึงคู่อาวุโสใหญ่ซูเฉียนได้มีการปะมือกันไปพอสมควรแล้ว แล้วก็มีบางคู่ที่รู้ผลแพ้ชนะแล้ว อย่างเช่น คู่ของเซียวเหยียนกับฟานเหล่านะครับฟานเหล่าเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ทำการหลบเข้าไปอยู่ในฝูงชน ของคนจากแดนหการ ส่วนซูเฉียนกับสองเท่าจินหยิน นั้นออกเป็นแนวเชิงที่ว่า นะครับอย่างเชิงกัน ผลสรุปของทั้งคู่เนี่ยก็เลยออกมาในรูปแบบของการเสมอกัน หลังจากซูเฉียนนะครับสู้กับสองเท่าจินหยินไปได้พักหนึ่งกลับมีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขารับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่มาจาก หออัคคีฟ้าหลอมปาน และพลังงานดังกล่าวนี้แน่นอนว่า ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียว ดังนั้นครับ ซูเฉียนก็เลย จำเป็นที่จะต้องนะเริ่ม การผนึกอีกครั้งหนึ่ง เพราะการผนึกรอบที่ผ่านมานั้นทำได้เพียงแค่ว่าให้เพลิงหฤทัยดาวตก มีพลังที่อ่อนน้อยลงไป หรือเทียบง่ายๆก็คือผนึกไว้ชั่วคราวนั่นเอง ไม่ให้เพลิงหฤทัยดาวตกเนี่ยหลุดลอดออกมาจากหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปาน แต่ผนึกดังกล่าวก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นเพียงผนึกชั่วคราวเท่านั้น ตอนนี้ซูเฉียนและเหล่าบรรดาคณะผู้อาวุโสทั้งหลาย โดยเฉพาะคนที่มีระดับพลังนับมาก จะต้องร่วมแรงและส่งพลังยุทธเข้าไปยังหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเติมให้ผนึกนั้น ยังคงมีประสิทธิภาพมากขึ้น สังเกตจากรูปนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยหอคอยนับที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่กำลังมีรอยร้าว เป็นอย่างมาก แปลว่าตอนนี้เพลิงหฤทัยดาวตกกำลังจะหลุดลอดออกมาแล้วนั่นเอง พวกเขานับจะต้องรีบ ระดมกำลังมาเพื่อไม่ให้เพลิงหฤทัยดาวตกได้หลุดลอดออกไปภายนอกนั่นเอง หลังจากนั้นครับเราจะเห็นว่าเพลิงหฤทัยดาวตกตอนนี้ฟาดงวงฟาดงาฟาดหางฟาดไปฟาดมาฟาดจนผนึกเนี่ยจะแตกเป็นเสี่ยง เอาง่ายๆว่าตัวเพลิงหฤทัยดาวตกเองนั้น ไม่อยากจะโดนกักขังอยู่ที่นี่ อยากจะหลุดลอดออกไปให้จงได้ ส่วนทางด้านของผู้อาวุโสนะครับโรงเรียนเจียนนันก็พยายามจะเสริมสร้างผนึกให้ผนึกเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้น และสามารถรองรับต่อแรงกระแทกของเพลิงหฤทัยดาวตกได้ด้วยนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้ครับดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเพลิงหฤทัยดาวตกรวบรวมพลังจนสามารถจะทะลุ ม่านป้องกันนะหรือว่าผนึกที่ป้องกันเนี่ยออกมาได้ สุดท้ายหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปาน ก็ไม่สามารถทนรับได้อีกต่อไป ผนึกที่ หลอมกับหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานก็แตกออก ในที่สุดเพลิงหฤทัยดาวตกก็สามารถหลุดลอดออกมาจากผนึก แล้วก็มาโผล่หน้าสลอนทักทายเราบรรดา ผู้อาวุโสใหญ่แล้วก็เราบรรดาคนจากแดนทการว่าฮ่าฮ่าว่าไงอะไรพวกมนุษย์เจอหน้าข้าจนได้สินะพวกเจ้าเนี่ยคงสนุกมากสิท่าที่ผนึกข้าไว้เป็นเวลายาวนานถึงเวลาข้าจะชด นับเฮ้ยถึงเวลาข้าจะแก้แค้นแล้วฮ่าฮ่าฮ่า นะครับเพิงไม่ได้พูดปักพูดเอง ต่อไปครับทางด้านของคนจากแดนทางการเองพอเห็นงูที่มีลักษณะเหมือนเพลิงไร้สภาพหรือที่เรียกว่าเป็นเพลิงราวา เหล่าบรรดาจากคนแดนทางการนะครับก็เกิดอาการตกใจขึ้นมาว่านี่มันตัวอีหยังวะทำไมมันถึงได้มีรูปร่าง มโหฬารและมีความแปลกตาเป็นอย่างมากรวมไปถึงทางด้านผู้เฒ่าจินยิน หรือทางด้านนะผู้เฒ่าปั่นที่ชอบปั่นแต่สล็อตเฮ้ยไม่ใช่ ที่ชอบปั่นคนอื่นไปทั่วนะครับ ก็คือผู้เฒ่าปั่นเนี่ย นะครับก็มีการรวมพลังกันเหมือนกันเพื่อทำการนะครับ ทำให้งูอัคคีฟ้าหลอมปานหรือที่เรารู้จักกันว่างูหฤทัยดาวตกแหม่ตะกี้เล่นซะเป็นมุกไปซะแล้วเอออ่ะเข้าเรื่องต่อดีกว่านะครับเป็น งูนะเพลิงหฤทัยดาวตกเนี่ยแหละที่กำลังนะครับจะไล่โจมตีเหล่าบรรดาคนที่อยู่ในบริเวณที่มันเนี่ยสามารถมองเห็นได้ แน่นอนว่าอย่างหนึ่งก็คือเพื่อระบายอารมณ์หลังจากหลุดลอดออกมาจากผนึกนั่นเอง และด้วยพลังและความสามารถของงูหฤทัยดาวตก แน่นอนว่าคนจากแดนทาการรวมไปถึงผู้อาวุโสใหญ่ และผู้อาวุโสทั้งหลายนะครับ ก็แทบจะไม่สามารถ ทนทานกับแรงการปะทะของงูหฤทัยดาวตกได้เลยเพราะเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆวิธีเดียวที่จะสามารถเอาชนะได้นั่นก็คือการที่ทุกคนเนี่ยรวมพลังกันและโจมตีให้เพลิงหฤทัยดาวตกมีระดับพลังที่อ่อนลงไปไม่อย่างนั้น ทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครสามารถปราบมันได้เพียงใช้กำลังของคนเพียงคนเดียวหรือคนเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น เรื่องนี้หานเฟิ่งเองก็เข้าร่วมนะครับในการโจมตีเพลิงหฤทัยดาวตกเพื่อให้เจ้างูเพลิงหฤทัยดาวตกนั้น ไม่สามารถนะครับขยับเขยื้อนได้อย่างเต็มที่ตัวหานเฟิ่งพยายามใช้หอกนะครับที่เรียกว่าเป็นหอกตีสวนเทพสมุทร โจมตีทางด้านของเพลิงหฤทัยดาวตกอย่างเต็มกำลังศึกเพื่อจะสามารถลดทอนกำลังของมันเนี่ยไม่มากก็น้อย แต่พอโจมตีไปเรื่อยๆนะหานเฟิ่งก็รู้สึกว่าเจ้าเพลิงหฤทัยดาวตกดวงนี้เนี่ย มีความทนทานเป็นอย่างมากไม่ว่าจะโจมตีด้วยซ้ายด้วยขวาด้วยหอกเป็นพันเล่มขนาดไหน เพลิงดังกล่าวยังคงมีพลังอย่างมากมายแน่นอนว่าตัวเขาเองพยายามหาจุดอ่อนของ งูหฤทัยดาวตกตัวนี้ว่า อยู่ตรงไหนกันถ้าหาเจอแล้วจะสามารถใช้จุดอ่อนตรงนั้นในการโจมตีเจ้างูตัวนี้นะครับและทำให้มันเนี่ย มีพลังที่อ่อนด้อยลงได้ แต่ทางของหานเฟิ่งเนี่ย ยังคงไม่รู้ครับว่าตอนนี้ เจ้าเพลิงหฤทัยดาวตก กำลังจ้องมองพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นหานเฟิ่งหรือเสี่ยวเหยียนเปรียบเสมือนอาหารอันโอชะหลังจากการโดนผนึกมาเป็นเวลายาวนาน เพราะว่าเพลิงหฤทัยดาวตกตอนนี้ ต้องการที่จะ ได้รับพลังงานนะที่มีปริมาณอย่างมากและพลังงานที่เอามาเติมเต็มดังกล่าวได้เนี่ย แน่นอนว่าแรงพลังงานนั้น ก็คือเปลวเพลิงโดยเฉพาะยิ่งเป็นเปลวเพลิงที่อยู่ใน ยี่สิบสามอันดับแรกด้วยแล้วมันจะช่วยเสริมพลังให้กับ งูหฤทัยดาวตกเป็นอย่างมากตอนนี้หานเฟิ่งก็เลยตกเป็นเป้าหมายนะครับของการโจมตีจากเจ้างูหฤทัยดาวตก ส่วนหานเฟิ่งเองก็รู้แล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะกลายเป็นเหยื่อจากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าสลับบทบาทกันซะแล้ว แต่เจ้างูหฤทัยดาวตกนะครับกลับไม่ได้หยุดอยู่แค่เซียวเหยียนไอ้ไม่กลับไม่ได้หยุดอยู่แค่หานเฟิ่งแต่ยังรามไปถึง เซียวเหยียนด้วยเซียวเหยียนเองก็พูดในใจว่าอ้าวว่าสวยซะแล้วอยู่ดีๆเนี่ย เจ้าเพลิงหฤทัยดาวตกกลับเปลี่ยนเป้าหมายนะมาโจมตีเขาด้วยซะงั้น แน่นอนว่าตอนนี้เซียวเหยียนจะต้องหาวิธีนะหลบเลี่ยง เพลิงหฤทัยดาวตกเพื่อไม่ให้เป็นอาหารของมันนั่นเอง เหล่าบรรดาคนดูไม่ว่าจะเป็นจือเหยียน นะครับทางด้านหูเฉียนเนี่ยเอ่อทางว่านนะครับ เขาเรียกว่าหูเจียนนะครับ ก็รวมอยู่ในวงด้วยเหล่าบรรดาคนผู้นี้เนี่ยกำลังจ้องมองนะสิ่งที่เกิดขึ้นมาว่ามันเกิดอีหยังขึ้นเนาะเป็นอะไรกันเนาะทำไมเสี่ยวเหยียนเนี่ยถึงได้ถูกเจ้างูไร้สภาพนั้นไล่โจมตีมา ส่วนทางด้านนะครับของ หลิวเฟยก็งงๆเหมือนกันว่าทำไมความสามารถเสี่ยวเหยียนเนี่ยมาถึงได้โหดร้ายทารุณขนาดนี้ ส่วนคนดูก็ดูไปครับคนกำลังจะโดนแดกเนี่ยก็พยายามจะหลบหนีต่อไปนั่นเอง ทางเสี่ยวเหยียนเองก็พยายามใช้ทุกความสามารถไม่ว่าจะการ ใช้พลังของเพลิงนะเพื่อหลอมรวมกับหอกในการจะโจมตีกับ ต่อเพลิงหฤทัยดาวตกเพลิงหฤทัยดาวตกตอนนี้พยายามแบบหูเหมือนจะกินให้ได้อยากจะกินอาหารนั้นโอชะ อย่างมากมายซะเหลือเกินเสี่ยวเหยียนก็ช่วยเอ่อเขาเรียกว่าสู้ยิบตาเพื่อจะเอาชีวิตรอดนับจากสถานการณ์ตอนนี้ตอนนี้เป็นการเผชิญหน้าระหว่างเซียวเหยียนกับ ทางด้านของเพลิงหฤทัยดาวตกว่าใครจะกินใครกันแน่ ตอนนี้เป็นฉากที่น่าสนใจมากทั้งสู้เนี่ยนะครับทั้งสู้ทั้งคู่นะครับโจมตีกันแบบโอ้โหดุเดือดเลือดพล่านโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า